คะน้าไข่เจียว อันเนี้ยน่าสน
น้ำบูดู
น้ำบูดู
ยอดยาล่วง
เอาเขายอดยาล่วง
รู้จักไหมยอดยาล่วง
เราเพิ่งรู้จักวันนี้แหละ
ยอดยาล่วงก็คือ ยอดมะม่วงหิมพานต์
อ๋อ ถ้าอย่างเงี้ยรู้จัก
ยาล่วง
<laughs>
น้ำพริกกะปิ แล้วก็น้ำบูดูไข่เจียว
น้ำ ไข่เจียว
ผัดคะน้าน้ำมันหอย
ผัดคะน้าน้ำมันหอย อันนี้แหล่งใต้ บ้านสาวกาแฟ ติ้วติ้วเฉาก๊วยสวัสดีเฉาก๊วยฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่อยู่ไหนนี่ บ้านกาแฟสด
วันนี้มาแรงปลามาแรง
ติ้งตอง ติ้งตองสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็น
ทำไมไม่เล่นล่ะ
บ้านกาแฟ
ถูกไหมมันไม่เล่นหรอ
มันยังไม่มามั้ง มากี่โมง
6 โมง
นี่6 โมงหน่อยๆ
กำลัง6:05ตั้งไว้นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวเขาพูดเนาะ
บ้านกาแฟค่ะ บ้าน FC ของเรา มีมะพร้าว ปั่นนมสด มีทั้ง ชาเขียวกาแฟ บุกร้านเราหน่อย ราคากาแฟอยู่ตรงนี้ รับอะไรดีคะ คุณลุง <laughs> จะอยู่ ตรงข้ามกับบขส.ของจังหวัดแพร่ค่ะ FC ท่านใดผ่านมาทางนี้ก็แวะได้นะคะ มีร้านกาแฟมุมน่ารักน่ารักอยู่หัวมุมเนี้ย ชื่อว่าบ้านกาแฟนะคะ
อยู่ในบริเวณขนส่ง ไม่ใช่ว่าอยู่ตรงข้าม อยู่บริเวณขนส่งจังหวัดแพร่ ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ฮัลโหล ชาวกล้วย จำกันได้บ่ ฮะ บุกห้องครัวเลย
บูดู
ทำอะไรนะ
ทำน้ำบูดู
ข้าวอะไรนะ ข้าวน้ำบูดู
บูดูไม่ใช่ข้าวยำนะ
เอาละ วันนี้จะมากิน อะไรนะ
ดูไข่
น้ำบูดู
บูดู บูดูไข่เจียว
ไข่เจียว เพราะว่าไม่ได้ออกตลาดไม่ได้ทำกับข้าว
<laughs> สามีไม่อยู่นี่ไม่ทำเลยเหรอโอ้โห
ไม่อยู่ไม่ทำค่ะ กินข้าวกล่องนะเมื่อเช้า
อ่า
ไม่ทำ แต่มีอะไรติดตู้ไว้เดี๋ยวทำให้ดู
มาต้องแวะสักหน่อยบ้าน FC ของเรา
เราเดี๋ยวไปตัดใบเตยก่อน
เราต้องใส่ใบเตยด้วยเหรอ เราต้มใส่อะไรเหรอน้องหนูนะบูดูนี่เราต้มใส่อะไรเหรอ
ฮะ ก็ต้มใส่ใบเตยแต่ตามหลักจริงๆถ้า บ้านๆเนาะคน
อืม
สามจังหวัดใต้นี่มันเป็นบูดูเป็นขวดสำเร็จมาแล้วก็คือว่าเดี๋ยวนี้คือว่าไม่ต้องกรองมาถึงก็เทใส่ถ้วยแล้วก็เอามาแบบปรุงได้เลย
อืม อืม
แต่นา
กินกับข้าวเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ แต่นาจะต้องมา
ปรุงเอง
ต้มก่อน <laughs> เพื่อสุขอนามัย
ต้มก่อน น้ำบูดูนี่ทำมาจากอะไร
<laughs> น่าจะทำมาจากอย่างเหมือนปลาร้านั่นแหละ
อ๋อทำมาจากปลาเหมือนกัน
ใช่ค่ะพวก
ไตปลาอะไรอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้น
อ๋อเหมือนเรากินแกงไตปลาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่อันนี้เรากินกับผักสดผักลวกเนาะเพราะว่าวันนี้เรามาแบบว่า ไม่ได้นัดหมายล่วงหน้า
เออใช่ เข้าใจว่าน้องหนูนาไปหน้านะจ๊ะ สามีไม่อยู่ก็ไม่ออกบ้านนะคะ
ไม่ออกบ้านค่ะ ถ้าไม่มีแขกมานี่ก็เดี๋ยวก็ปิดประตู เข้าบ้านแล้ว
หลับ เด็กอนามัยนอน2 ทุ่มเหรอ
<laughs> ไม่หลับหรอกนอนดึก
<laughs>
<laughs> ดูนู่นนี่นั่นไป
เอ อ
ดูหนัง
อ๋อดูซีรีส์เหรอ
ดู
หรือว่าหนังไหน
ไม่ดูแบบว่าอะไรนะดูอย่างเงี้ย YouTube
อ๋อ
ที่พาไปเที่ยวนู่นนี่นั่น
อ๋ออย่าลืมนะอย่าลืมติดตามช่อง Sook Sj ด้วยนะคะ นี่ FC ของเรานะคะนี่
ชอบไปดูนู่นนี่นั่นนี่เขาจะเอาไปปรุงอีกอย่างนึงเอาไปปรุง
ยำน้ำ ใช่ข้าวยำน้ำบูดูเงี้ยถ้าเป็นอาหารใต้เนี่ยน่าจะกินได้ทุกอย่างชอบหมดเลย
ก็เป็นข้าวยำแต่
อืม
บูดูก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็เอาไปเคี่ยวไปต้ม
อืม
อีกอย่างหนึ่ง
หนูนาทำ ข้าวยำน้ำบูดูได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อืม น้าจิตอะชอบกิน
ถ้ามีวัตถุดิบครบนะ
อืม นี่ใส่อะไรใส่กุ้งแห้งเหรอ
อันนี้เหรอปลา
เออ เอาปลาเหรอ
เราใช้ปลา
นี่คือปลาอะไร
ปลาทูปลานิลแกะทิ้งไว้
อ๋อเหมือนอันนี้เลยเนาะ
มันเรามาปิ้งแล้วเราแบบว่าแกะทิ้งไว้อ่ะเอาไว้เผื่อว่าจะแกงไตปลา
อ๋อ
<laughs> แต่ว่า เราก็มามิกอย่างนี้ได้
อืม วันนี้สามีไม่อยู่นางก็เลยต้องตำเองนะคะ <laughs> ปกติสามีจะเป็นคนโขก ตำน้ำพริก ดูแสง
กินไม่ได้นะ
นั่นน่ะสิ
กินไม่เป็นอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวลองดู
รับรองว่าแซ่บ
<laughs> ลองดู
อยู่แพร่
แม้ว่าน่าจะกินได้นะถ้ากินปลาร้าได้
อ๋อน่าจิตน่าจิตกินได้อยู่แล้วอาหารใต้อ่ะ อืม มีอย่างเดียวคือยังไม่ได้หัวเป็นคนทางใต้แค่นั้นนะ
<laughs>
<laughs> อาหารใต้ยังกินหมดอ่ะอืม
เออ
หนูหน้าโทรศัพท์
ไปก่อนเพราะว่า
เราเนี่ยกินได้นี่น้ำบูดู
ฝนตก ฝนตก
น้ำบูดูนะคะ
นี่ก็ไม่ได้ออก
ก็น้ำบูดูเขาใส่
เนี่ย น้ำดูก็ใส
อ๋อ ต้มน้ำบูดูใส่แค่นี้
่ ค่ะแล้วก็ปรุงรส
อ๋อเหมือนน้ำพริกเลย
คล้ายๆใช่กินก็กินแทนน้ำพริกไง
อ๋อ น้ำพริกใต้
ประมาณนี้เค็มไหม <laughs>
เหมือนน้ำพริกกะปิ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็กินแทนน้ำพริกกะปินั่นแหละ
แล้วก็ไข่เจียว
ใช่
โอเคได้เลย
ผัก ผักสดผักลวกอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
ชิมดู
คนคนคนอ่ะต้องหนูนาชิม เพราะมันต้องสูตรหนูนา ไม่ใช่สูตรน้าจิต น้าจิตนี่ อ๋อเออมันเหมือนน้ำพริกกะปิเลยเนาะ
ใช่ อร่อยไหม
อ๋อ อร่อย อร่อย เอามันก็คือน้ำพริกของคนทางใต้
ข้าว
นี่ใส่
คลุก ข้าวสวยร้อนๆนะราด
อืม อ๋อ วันนี้
มันมีหลายสูตรหลายแบบ
FC ของเรา อ๋อไม่ใช่ FC นี่วันนั้นบอกว่าเป็นหลานสะใภ้ไม่ได้เป็น FC สักหน่อย <laughs>
<laughs>
เอาต้องบอกว่าเป็นหลานสะใภ้ไม่ได้เป็น FC งั้นขอเป็นทั้งสองอย่างเป็นทั้ง FC แล้วก็หลานสะใภ้
ได้หมดได้หมด
เออ
ทั้งสองอย่าง
เราต้องใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
ใช่ค่ะอาใส่น้ำตาลเพื่อตัดเค็มเพราะว่าบูดูเนี่ยมันเค็มใช่
อืม มันจะเค็มนิดนึง ก็ใส่น้ำตาล โอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ น่ากินน่ากิน ต้องกินกับข้าวร้อนๆอ๋อ
ใช่คลุกข้าวหุง คลุกข้าวหุงร้อนๆนะ
อืม
อร่อย ไม่ต้องอะไรมากไข่ต้มไข่เจียวอะไรก็ได้แล้ว
เออ ใช่
คนใต้นะเอาราดข้าวเลย
นี่อาหารใต้ อาหารสามจังหวัดชายแดนใต้
ใช่
อืม
บูดู
กินแล้วน่าจะได้คมเข้มเหมือนสาวใต้
<laughs>
มา
น้ำตาลน้ำตาลละลาย
มาสิ จนคุณนายต้อยกับ คุณนายบุ๋มบิ่มมากินด้วยกันเจ้า
อืม
อืม อืม โอเค นี่ไงคะ รับรองว่าแซ่บ เติมอะไรลงไป
ตามทรายหน่อย
ตามสไตล์ของเราวันนี้มี น้ำบูดู ไข่เจียว คะน้าน้ำมันหอย มา FC มากินด้วยกันเด้อ วันนี้เราเป็นทีมเยือน จากน่านมา แพร่
อะไรเลยอ่ะแต่ว่ายาก็ยังว่า นึกว่า คนแบบไม่กี่คน
ตั้งหัวเสาคาร์ลอสตีฮอปได้
ผัดคะน้าไข่เจียว
คาร์ลอสได้เซตครับ
อันเนี้ยน่าสน
ไล่ตี
น้ำบูดู
ยาผม
น้ำบูด
ยานั่นมาใหม่นี่ยาหนัง
ู
แล้วแม่ก็ไม่พลาดนะครับสี่จังหวะ
อ่านดูเจ้าจริงยังไม่ได้อ่านเลย แล้วก็น้ำพริกกะปิ
ถ้าเองนะคุณ
มาค่ะ วันนี้เป็นทีมเยือนนี่ อันนี้คือเจ้าบ้าน เจ้าของร้าน
ได้เสิร์ฟนะครับเองเบาๆ
บ้านกาแฟ
มี 30 คาร์ลอส 75 เซนติเมตร
แต่วันนี้มีอาหารใต้ 3จังหวัดชายแดนใต้มาให้เรากินด้วย
ส่วนสูง ไม่ใช่จุดแข็งของฟิลิปปินส์ครับอยู่ที่ความเหนียว
มาค่ะ FC ใครเคยกินบ้าง
ต้อง under เองครับเต
น้ำบูดูใช่ไหม
ตี
น้ำบูดู
วิ่งมาตั้งครับลูกได้ให้ที่ออก
น้ำบูดู แซ่บไม่แซ่บก็ดูนั่น
ได้
น้ำพริกกะปิก็มี
under ลงไปหน่อย
น้ำพริก
ผัก
ครับ
กะปิ
สด
ผักสด
ยังอยู่
ผักสดจะช้ำๆหน่อย
ตีกับทางให้ตีกับด้านหลัง
<laughs> ออกตู้เย็นมา
เกาหลีใต้เกมเหนียวมาแล้วครับตีซ้าย
ยอด
นี่คือยอดอะไร
กินเป็นไหม
คะแนน
ยอดยาล่วง
โชซอน
เอาเขายอดยาล่วง
ถือว่าเกมหน้านะครับมี
รู้จักไหมยอดยาล่วง
ฟิลิปปินส์เวียดนาม
ก็เพิ่งรู้จักวันนี้แหละ
มีชิงด้วย
ยอดยาล่วงก็คือ
เกมเป็น
ยอดมะม่วงหิมพานต์
อ๋อ
มาแล้ว
ถ้าอย่างเงี้ยรู้จัก
<laughs> ยอดยาล่วง
เอ อ
ความเล็กด้วย
พูดแหล่ใต้ให้ฟังหน่อย
แหลงใต้
พูดภาษาใต้ให้หน่อยอันนี้
ยอดยาล่วง ยอดยาล่วง
เออ
น้ำพริกกะปิ แล้วก็น้ำบูดูไข่เจียว
มือ ไข่เจียว
พัดคะน้าน้ำมันหอย
ผัดคะน้าน้ำมันหอย อันนี้แหล่งใต้ สาวใต้
มาเทก็ยังมีรับคาร์ลอส
ข้าวเลย
24 ปี 170 เซนติเมตร
สาวใต้
ส่งหนีต่อไปต่อเสิร์ฟนะครับ
มาอยู่ทางเหนือก็เป็นสาวเหนือแล้วเจ้า
เอา
มากินข้าวเจ้า
ล็อกได้
กูใหม่แล้วมากินข้าวด้วยกันเจ้า อย่าเป็นคนเหนือ
23 ปี
มาเจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อเจ้า
ที่ 274 ปีก็พอดีครับ
มาค่ะ มาเจ้ามากินข้าวด้วยกันเจ้า
คุณหนาวเหรอ
บ๊ายบาย
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไว้เจอกันที่น่านนะคะ
ไปเจอกันที่นั่น
ฝากร้านให้หน่อยจ้ะ
ฝากร้านกาแฟด้วยนะคะบ้านกาแฟ Coffee and Drink อยู่ในสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดแพร่ค่ะอยู่โซนหลังห้องน้ำค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาได้
กาแฟอร่อยมาก
อร่อยมาก
<laughs>
กาแฟอะไรนะ อร่อยที่สุดในโลกใช่ไหม
ใช่กาแฟอร่อยที่สุดในโลก
สามีบอกไว้
<laughs> เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ คลิปหน้าที่น่าน
หน้าที่น่าน
บ๊ายบาย
เมนูคั่วกลิ้ง
คอกลิ้ง ยินดีต้อนรับ FC นะคะ ถ้ามาแพร่ เจ้าของร้านอยู่นี่เปิดทุกวัน ค่ะ บ๊ายบาย